เปิดบักแห้งเลยมือนี้
เออเดี๋ยวข่อยจัดการให้จุกลุกจุกลูใส่เงินข่อย
อะไร นี่เจ้าอยู่ใส่เตา
เอาบ่มีเสื้อผ้าให้ข่อยติมื้อนี้
วันนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์เจ้าเลย
เอาคือเป็นจั่งซี้วะ
คอยโอนเงินใส่หนึ่งยอมเยอะ
โอนตอนตอนไหน
ไปดูในแชทเลย
จักมือจังโอน
มือเดียว
อย่าว่ามือเดียวสองมือ
มือเดียวมันลืม
ดอกวันละหนึ่งร้อยนะครับ
เอาให้สองดอกเลย
ให้สองดอกก็ยังจะว่าให้สองดอกก็ยังเจ้าคือเป็นคนนิสัยแบบนี้เกมบอลเป็นตาโดนไป
เป็นพร้อมเจ้า
เป็นว่าเป็นวอมเจ้าอีหยังเอาเป็นวอมถอยอีหยังเอ่อ <laughs> ปานนั้นว่าตั้งแต่เฮาไปนู่นไปนี่เบิ่งเจ้าของว่าซั่นบ่เบิ่งบ่เบิ่งเจ้าของ
หยังเบิ่งหยัง
บ่เบิ่งเจ้าของนิสัยเป็นจั่งใดบ่แตกต่างกันดอกคนที่มันคุยมันเว้ากันว่าให้กันนั่นน่ะ
ผู้สาวกับเผาๆแน่
บ่บ่ต้องบ่มีคำสิเว้าแล้วก็สิมาว่าผู้นั้นว่าผู้นี้
แอบไว้ดีนอนตื่นขึ้นมาเสียงไหลหรือไหลเลย
เออ แอมไว้ดีๆยังตื่นขึ้นมาเสียงไหลเรือไหลเริง
เอาไหลเอิ่นเงินเอิ่นค่ำเนาะ
แม่นอยู่ดอก แม่นอยู่ดอก
เนาะ
มาไล่เขาว่าซั่นกองเอเล่เอเล่เอเล่เขา
เบิดขึ้นออกฉากเดียวเบิ่งมันได้มาไล่เต็มข้อเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่
โอ้ย มือนี้ได้แต่กับติบหนาห้านนั่นล่ะ
เงืด
อย่าว่าตีบหน้าฮ้านอย่าว่าตีบหน้าฮ้านพุ่นกองหอยอยู่พุ่น
พูดน่ะ
โอ้ย อันนั้นน่ะมันอันเก่าแหมเอามารับจ้าง
ผมมารับจ้างเย็บ
รับจ้างเย็บมาลัยเซอร์ไพรส์ครับ วันนี้ก็เซอร์ไพรส์พี่กอล์ฟไปแล้ว
มื้อนี้เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นเห็นมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาไล่หมื่นหมื่นกว่าบาท
บอแมน
ต้องพูด
มือนี้บ่ได้เงินมือนี้ได้แหวนนี่บ่
ใส่ใส่กันเนาะ
เคยซื้อแหวนเพชรให้
ปลาใส่เอามาเบิ่งดิชัดๆด้วย
อ้าวเจ้าบ่รู้ติ
ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆปิดอันนั้นก่อน
เอาเปิดไฟแน่บ่เห็นหง
ปิดก่อนดีๆเฮ็ดดีๆเร็วๆ
เปิดแล้ว
เอามาให้พี่น้องเบิ่งเร็วๆ
เนี่ย
พี่น้อง
เพิ่นได้แหวนเพชร
ไอเจมบอลมื้อนี้บ่ได้ บ่ได้ตีบ่ได้มาไล่แต่ว่าได้หยังก่อ
ได้แหวนเพชร
ได้แหวน
แบรนด์อะไรคะ
แหวนเพชรครับ
ขอหนูซูมได้ไหมอะ
ปา
ซูมได้ครับ
ดก็กูไปดอก
ของแท้บ่ล่ะ
กูไปดอกว่าต้อมอิสากูกำลังสิขึ้นตอนนี้
ของแท้บ่เนี่ย
เอาไปดอก
ของแท้อยู่ครับ
ของแท้เพชร
ใบเซอร์ด้วย
ของเพชรของของของเพชรแท้เพชรแท้แต่ว่าคนผสมเพชร
ฮะ
ใครเป็นผู้ให้อ่ะขอซื้อได้บอ
เพื่อครับ
นิรนามไหมอืม
เอามาให้ค่อย
มาดาม
จากพี่สาวป้าดขอบคุณแทน
นี่อย่างเดียวนี้เต้า
ส่งเอาส่งขากาแฟตัว
ขอบคุณแทนไอ้าย
เอายี่สิบบาท
หนูเด้อคักแท้คักแท้
ปาดเงินอันนี้ข่อยสิบ่ใส่เด้อข่อยสิเก็บไว้ในไส้อย่างดีเลย
เจ้าโม
เงินเกมบอลให้ข่อย
น้องแนนก็หมานนะครับ
คือคือถ้า คือถ้าไม่รวยจริง ๆ ซื้อแหวนเพชรไม่ได้เด้ เอาอีหลีเพชรมันแพง
เอี้ยเพิ่นซื้อให้ เอี้ยเพิ่นซื้อให้
นะ
เอ้ยแล้วซื้อให้
เอี้ยเพิ่นซื้อให้
ของขวัญมันเกิดย้อนหลัง
อ่า
วันเกิดย้อนหลัง
มาย้อนไปโดนแท้
มาย้อนโดนคักโยนแน่แท้
ก็สิฮอดอีกที
กะสิย้อนโดนกะโคตร
แต่ว่าก็ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณความ
ไม่หยังพี่น้องระเบิดลงอีกตีนดำบ่แอกอิหยังตีข่อยคือว่าท่านใดได้เราเสียสังไป เสียสังแล้วบ่ เสสังแล้ว
ไม่ล่าไปแบ่งกัน
ไอผมน้ำเนี่ยเขาเดี๋ยวผมเศร้าไอ
เอามึงเอาบักนัด
เอาจะโอ้เอาบักนัดพะนะจะเอาไปหยังบักนัดเนี่ยเอา
มันจังหลายหูหลายตา หูแจ้งตาใส
แก้มตาใสพะนะโอ้พี่น้องมาดูเอามันเอาบักนัดพะนะ
ต้อยต้อยเอาอัน เอาโทรโขงไม่ไอ้นะ
โอ้ย
บักนัดนี่เข้าใจความหมายบ่นี่เป็นอย่างที่เอามาถวายนี่
มันมันก็ เป็นหยัง
ให้เฮาได้หูหูแจ้งตาใสมองได้ทุกทิศทางหลายตาเห็นบ่หลายตา
มันหลายตา
มองได้รอบตัวเลย
อืมให้รอบตัวเลยพี่น้องครับอากาศหนักงามสำเร็จนี่ครับ
เอ่อฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ย ใส่บ่เป็น เขาก็คือเว้าดังอยู่ซั่นเด้
ฮัลโหล ฮัลโหลเอาปากกาเอา
เอาบ่ผมจะเอาให้
ฮัลโหล โอ้ยเนาะฮัลโหล ฮัลโหล เบอร์นี่เครื่องเสียงเวทีแล้วก็ไฟให้แล้ว ประมาณอย่าเกินหาโมงแรงนะครับสี่โมงก็ดีเพราะว่ามีไลฟ์สดสิมีเปลี่ยนสคริปต์เฉพาะมือมือมืออื่น มือฮื้อเฮากลับไปมาใส่สคริปต์ปกติของเฮาแต่ว่ามือแรงนี่ มันเป็นไลฟ์สดนะครับ อ่าทุกฝ่ายทุกแผนกไปฮอดงานนี่มันลอยกว่าโลนี่ ลงของเลยแล้วบ่เกินบ่ายสองกันลงเลย แม่นบ่
แม่น
บอกต่อๆกันเด้อครับ ทุกแผนกคันแผนกใดบ่ทันนี่หาเงินเด้อ
น่า
แดนเซอร์สิได้ซ้อมอาจารย์นักดนตรีเพิ่นสิได้ซ้อมตะเวนนะครับ
ขอบคุณครับ
เห็นใส่คลิปไปแล้ว
เห็นแล้วครับ
มาตรฐานเนี่ยคณะเพิ่นพอท่านเด่นสามร้อยกว่าโลของเฮาของแล้วพอพอคุ้มแล้ว.